ยังกล้องหน้าอยู่ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาอยู่กลางคลองพี่น้อง เสียงเฮาก็ซ้ำสิดังพี่น้องเอ้ย มาหาเลาะคลองอีกพี่น้อง บ่ได้มา 3 มื้อ 4 มื้อ มีเอฟซีเพิ่นถามว่า ยามท่อนใส่ลอบใส่หยังว่าซั่น อยากเบิ่งปลาเด้ว่าซั่น เฮาก็สิมายามให้เบิ่งมื้อนี้แหละพี่น้อง แต่เก่าเฮาก็มาผู้เดียวพี่น้อง มายามลอบนี่ มื้อนี้เฮาก็มากับไผพี่น้องเอ้ย หาเบิ่งพี่น้องเอ้ย มาเฮามากับไผพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้อง วิว ปู๊ สวยงามพี่น้องเอ้ย ว่านายกลางเฮาพี่น้อง นายกลางหรือนายท้ายเพิ่นว่าสิเป็นผู้ใดหั้นนะพี่น้อง เฮาสิหักกล้องให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง ถ้าลุ้นนำกันพี่น้อง ว่าสิเป็นผู้ใด พี่น้องเอ้ย ลุ้นพี่น้องเอ้ย ผู้ใดพี่น้อง ผู้ใด จ๊ะเอ๋พี่น้องเอ้ย บ่าวนันพี่น้องเอ้ย
นี่มานำอ้ายสีนนท์นะพี่น้อง มายาม ยังยามลอบ
ยามลอบมื้อนี้นะ
ยามลอบนำเพิ่น
ยามลอบพี่น้องมื้อนี้
ที่ได้ลงมาน้ำคลองพี่น้อง
แม่น
ครั้งแรกในชีวิตที่ได้ลงมาเนาะ
เนาะ เฮาใกล้ฮอดหม่องเฮาสิยามพี่น้อง เฮาสิให้บ่าวนันเป็นมือกล้องให้พี่น้องเอ้ย จะเปิดแล้ว
และพี่น้องเพิ่นก็พายไป อันนั้นก็เป็นตากล้องให้เพิ่น โอ้ บรรยากาศนี่โคตรดีเนาะ
สุดยอด
แบบว่าสดชื่นเนาะ เฮาได้ลงมาเนาะ
แม่น
สดชื่นพี่น้อง น้ำคลองกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย คันแม่นฝนตกนี่แฮงกว่านี้เนาะ แต่ว่าฝนตกน้อย
ฝนตกน้อย
ก็สงสารแต่ข้าวแหละเนาะ
แม่น
สิเว้าหยังเฮาก็ต้องได้ลืม บ่ลืมข้าวเนาะ แม่น เฮาบ่ลืมแท้ๆ เพราะว่าข้าวก็เหลือง แต่สงสารเด้พี่น้องเอ้ย เรื่องน้ำคลองขึ้นก็แม่นอยู่ดอก ไหลไป
ลงมาหลายมื้อก็น้ำขึ้นเนาะ
ไหลไปตามสายน้ำพี่น้องเอ้ย
ขี่แต่รถแล้วมาขี่เฮือละคักอยู่บ่
คักๆ จังวะ
หลังแรกแหกบ่หมานบ่พี่น้อง หรือแหกหมาน
โอ้ ขอให้แหกหมานเด้อ หลังแรกสิไปเว้าอันนั้นได้ <laughs> แหกหมานเด้อ
ตัวใหญ่ๆ เด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ จะใส่เชือกไว้เนาะ
เอาตัวใหญ่ๆ เด้อ
สาธุ ให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเอ้ย มารอลุ้นนำกันเด้อ
มาลุ้นนำกันพี่น้อง
มาเบิ่งนำกัน มาชม
4 มื้อแล้วบ่ได้มายามพี่น้องเอ้ย
มาชมนำกันพี่น้องเอ้ย
ขึ้นมาแล้วโผล่แล้วพี่น้อง สิบ่ลืมหรือว่าได้พี่น้องเอ้ย
บ่เริ่มเทิมดีกว่าพี่น้อง
บ่อยากเกี้ยงซะ โอ้ย
เป็นได
เซเว
โอ้ย
เซเวพี่น้อง
เซเวพี่น้องเอ้ย
พอสมมติมันอยากเซเวอยู่
ปานใดสิถืกเด้พี่น้องเอ้ย ปานนี้
ปานใดเด้สิถืกเด้
เจ้าใส่เหยื่ออยู่บ่นี่ บ่ได้ใส่เนาะ เออ
ใส่ อย่าขีดลง บ่มีเหยื่อใส่ บ่ได้ใส่เหยื่อ
น่าสิถืกปลาก็คือว่าหลายอยู่เนาะ
เนาะ น่าสิถืกปลาแบบบึ้มบึ้มบั่มบึ้มบึ้มบั่มก็ได้
เออ
เซเวพี่น้อง
เห็นในคลิปหลายหลายท่านมันคือว่าถืกแต่เนาะ ถืกปลาใหญ่ เออ
ท่านสีนนท์นี่บ่ค่อยหมานอยู่เลย
ผ่านไปแล้วพี่น้องเอ้ย มารอลุ้นกันตอนต่อไป ยังมีจักอันนี่
ประมาณ แปดเก้าลัง
โอ้ มีลุ้น มีลุ้นเด้อพี่น้องเอ้ย ซั่นนะ มีลุ้นอยู่เด้ มีลุ้นอยู่
หกเจ็ดลังนี่แหละ
เออ เฮากะสิอาจจะเว้าเสียงดังนี่เนาะ เฮาอยู่กลางคลอง
อยู่กลางคลองในเสียงเฮากะสิชัดพี่น้องเอ้ย
เออ
ชัดเลย
เสียงดังฟังชัด
ได้โอนไผเด้
คันแม่นบ่มีโควิดนี่ เฮาก็อยากไปเที่ยวไทยอยู่หน่อยนึงเนาะ
แม่น ขี่เฮือให้พี่ให้น้องเบิ่ง
เออ ไปเที่ยวสนุมานเนาะ ตลาดสนุมานบ่ คันแม่นบ่มีโควิด พี่น้องว่าพื้น
นี่มันเฮ็ดได้แต่ซ้ำขี่เฮือไปเบิ่ง เออ ปลาไทยก็ได้ เห็นว่ามีจักรนะครับ ไปฮะ มีผู้อยาก โอ้ เนาะ ว่าไปแล้วบาดพี่น้องเอ้ย
<laughs> มารอลุ้นนำกัน ดังที่สองแล้ววะนี่
ดังที่สองตัวนี้ก็
เอาเด้อ
พี่น้องเอ้ย
อุกใจเด้เนาะ
อุกใจเด้ นี่ หินบ่มีทางหน้านี่ หินเหี่ยแล้ว
หินเหี่ยแล้ว เอาแล้ว
เออ แต่เก่าก็พอได้กินในยอดเลย
แต่เก่าได้เด้เนาะ
พอได้อยู่ ตัวน้อยตัวยังนั่นแหละ อันนี้ครับ
เห็นเจ้าขึ้นไปมื้อนั้นคือว่าตัวใหญ่เด้เนาะ
ตัวน้อยตัวนี้ก็บ่เห็นอันนี้
มื้อนั้น
เออ
มื้อเฮ็ดห้องน้ำน่ะเนาะ
ซื้อได้นะ
บ่ โอ้ย เอาไว้เจ้าได้
ลงมาตอนนั้นยังบ่ได้ลงของ
เออ ตอนนั้นยังบ่ทันได้ฮู้ ยังบ่ทันได้ฮู้จักกับเพิ่นพี่น้อง ยังบ่ทันได้ลึง
เห็นก็เห็นเพิ่นเนาะ ก็บ่กล้าว่านำเพิ่นพี่น้องตอนนั้น เอาว่าเห็นเพิ่นแล้วเฮาก็เออว่ะ
เฮาเพราะว่าเพิ่นสิไปเฮ็ดห้องน้ำ ว่าสร้างห้องน้ำในมื้อนั้นนะ <laughs> ตายจากครัว
เออ
ว่าสร้างห้องน้ำ เขาว่าเพิ่นว่าให้ขุดไม้เพิ่นว่า
เออ
ขุดไม้ได้ เจ้าเว้าสิได้เนาะมื้อนั้น ขุดไม้ว่ะ
เออ หินเหี่ยแล้วทางหน้านี่
ตะกี้เฮาก็บ่ได้ลึงไผ เฮาก็อยากเมือแต่บ้านเด้พี่น้อง ว่าหั่นอยากเมือแต่บ้านแม่เนาะ บ่ได้ลึงไผเด้
คิดฮอดแต่บ้านแม่
เออ บ่ลึงกับไผเลย
คันบ่ลึงแล้วมันคิดฮอดได้เนาะ
ช่วงนี้ก็รู้จักหลายคนก็ไคแน่พี่น้องเนาะ
แต่ว่าก็ได้ อันนั้นก่อนก็ได้พัก
กำลังพายอยู่พี่น้องเอ้ย ไอ้สีนนท์กำลังพายเฮือไปยามอีก ยังจักหลังบาดนี้
พี่น้อง แห้งพี่น้อง
ยังจักหลังบาดนี้
ลองเบิ่งพี่น้อง ประมาณได้ หนึ่ง สอง สาม สี่
สี่หลัง
สี่หลังพี่น้องประมาณสี่หลังนี่แหละ
สี่ เดี๋ยวบรรยากาศรอบๆ ให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง
ปลาใหญ่ถือคือสิดีใจ พี่น้องเอ้ย
ปลาเคิงนี่คือสิดีใจเนาะ
เนาะ อันนี้ก็ขี่เฮือนำกันพี่น้องนี่ อุ้ย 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 อย่าแล่นมาเห็นได้
มีหยัง อันใด
ขี้เกียจ
อ๋อ ย่านบ่
ย่านได้
เจ้าย่านขี้เกียจ ไอ้สีนนท์ย่านขี้เกียจพี่น้อง แต่ว่าบ่นั้นบ่ย่านเนาะ
บ่ย่านบ่ ย่านอันนี้นะ
บางคนเขาเอามองเนาะ ไปตกเนาะ
ได้มองเขาเจ้า ตึง มีรางใหม่ๆนะ สามรางนะ ยามเมื่อกี้ตัวถืกปลานั่น ตัวนี้พร้อมนี่ตัวใหม่นี่ โอ้
มารอลุ้นกันเด้อพี่น้องเอ้ย ดองแดงดองแดงขึ้น
ลุ้นพี่น้องลุ้นอีก
ลุ้นลุ้นพี่น้อง ดีใจไปแล้วกินนี่กะถืก
มาให้ดีกว่าพี่น้องเอ้ย ปรับปรับดีกว่า
เป็นไง
ส่วนแรกก็อยากเซเว่เนาะพี่น้อง
เซเว่ โอ้ย เด้ ได้ตัวหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย ได้ตัวหนึ่งแล้ว
ส่วนแรกก็อยากเซเว่พี่น้อง อะไรใหม่ยังอันนี้ เกาะหินพี่น้อง
ไม้เกาะหินพี่น้อง เหมือนหินเกาะไม้ สานเองหรือซื้อนี่
เซเว่เนาะ ซื้อเอาพี่น้อง
ซื้อเอาเนาะ เออ มีคนสานให้ต่างหากเนาะ ลอบใส่ปลา
เฮาเฮ็ดบ่เป็นพี่น้อง
มันสิตั้งหรือมันสินอนเวลาลงน้ำ
มันกะ คันว่าเรื่องว่าใจมันก็สิอยู่แบบนี้นี่
เออ
แต่ว่าเรื่องแท้จริงลงไปจักมันสิเป็นแบบใด จักมันสิอยู่จังหวะใด
บางเทื่อปลาถืกเข้าก็พอดีส้นอยู่ในนี่เนาะ
แม่น
ถืกปลาค่าวนี่ก็ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ดีใจแล้ว ปลาค่าวปลาเคิง
สุดยอดเนาะ
ปลาเคิงนี่สุดยอด ปลาน้ำคลองแล้วปลาเนาะ
ยอดแล้วก็ถืกนะ โอ้ยพี่น้อง ตอนนั้นมากับคือบ่ให้ปลาบ่นั้นเห็นปลาใหญ่ๆเลยพี่น้อง บ่ให้พี่ให้น้องตื่นเต้นเลย เว่เลย
พี่น้องก็รอลุ้นเนาะ รอลุ้นรอชมนำกัน พี่น้องเห็นก็คือเพิ่นก็คือสิดีใจนำเฮาเนาะ บ่ว่าแต่เฮา คันเห็นได้มันก็ดีใจเด้
ดีใจพี่น้อง ได้หยังก็ดีใจพี่น้องก็ได้
FC เฮานะ FC เพิ่นฮักแพงเฮา
ไม้มาแต่ใส่เฮาก็สิตัดไม้ถิ่มนะครับพี่น้อง มันยามยากพี่น้อง
เออ นี่ แต่เคลื่อนนั่นเนาะ
ลงไปตัดเชือกนะของมัน แป๊ดไปเลยเนาะ ต้นนี้อันนี้เอิ้นว่า
จัก
ภาษาลาวเอิ้นว่าจังได๋
ตัดออกพี่น้อง อันนั้นก็เป็นตากล้องให้เพิ่นพี่น้อง
น้องนี่ถือตากล้องพี่น้องเอ้ย
<laughs> ตากล้องก็ขยับบ่ค่อยได้เลยพี่น้อง เพราะว่าถ้าเฮาขยับแฮงเฮือมันสิหมุนเนาะ
แม่น
มันสิดึกดักดึกดัก เฮาก็ย้านหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย
ย้านหน่อยนึงบ่
เออ
บ่ได้ย้านหลายปานใด
<laughs> อาจสิเห็นนั่นก็เห็นนะ เห็นตีนก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ขอโทษ กราบขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องเอ้ย
ได้มองยากเนาะ
บรรยากาศนี่โคตรดี
น้ำ
บ่อยากสิเว้า บ่าวนันก็ได้ลงมาคลองครั้งแรกพี่น้องเอ้ย บ้านบ่าวนันบ่มีน้ำคลองพี่น้อง มีแต่โคก น้ำห้วยก็แทบสิบ่มีแล้วตอนนี้ เพราะว่าฝนบ่ตกเนาะ
แห้งเนาะ แต่หนามได้บาดนี่นะ ปักตีนตัวเองได้บาดนี่
บรรยากาศโคตรดี
สุดยอดเลยเนาะ
บางคนมากินข้าวอยู่กลางคลองเนาะ แซ่บพี่น้อง มีน้ำมันเก๊กฮวยพร้อมเด้
กินข้าวบ่ข้างคลองบ่
เออ บางคน
แล่นเฮือออกไปกินข้างนอกให้พี่ให้น้องเบิ่งครับพี่น้องเอ้ย
เห็นในคลิปดอกว่า
เทื่อหน้าดอกว่า
แต่ว่านั้นกับไอ้สีนนท์บ่ได้เตรียมหยังมาดอกพี่น้อง มีแต่มายามนี่ซื่อ
ลองเฮือ กินข้าว
กับเฮาก็บ่ครบทีมปานใดเนาะ
โอ้ย ตัวนี้ก็บ่คือเด้ เพราะว่าคันตัวมีปลามันสิใสดอกพี่น้อง
จังว่าพี่น้อง บ่นั้นก็อยากให้ถืกเนาะ จักว่าสิถืกหรือดังนี่
มีแต่ขี้ดินจังซี่ บ่ได้ลุ้นดอกน่ะ
บ่ได้ลุ้นบ่
คันขึ้นมาเลยแบบเกลี้ยงใสแล้วมีลุ้นอยู่
เออ เดี๋ยวรอลุ้นตอนต่อไป ยังด่างเท่าใดได้นี่
ยังอีกสองสามด่าง
โอ้ ยังมีลุ้นอยู่ซะ
บ่ได้มายามหลายมื้อ เว้ยอยู่ มาสิมาเนี่ย บ่ได้มายาม อย่าแดดได้ บรรยากาศมันก็
เออ บ่อยากให้แดดปานใดเนาะ
แดดแล้วมันเมื่อย แต่มันเอามาใส่น่ะ โอ้ย มันแดด
เด้พี่น้อง เป็นหยัง ฝนบ่บาดนี่ ฝนบ่
บ่ เสียงลมบ่
เออ คือฝนตก งานเข้าแล้ว ฝนตก ถุงยางมาอยู่บ่
เอามาอยู่
เออ ใครอยู่ ถุงยางมานำ
ยางมาเรียบร้อยพี่น้อง
เออ ถุงยางมานำ เกียมมานำพี่น้อง อย่าฝนตกเนาะ
เออ ไปเรื่อยๆ พี่น้อง อย่างเมื่อนั่นแหละ เบิ่งคักแต่ยันได้แต่ตัวน้อยนี่พี่น้องเอ้ย เวแล้วพี่น้อง
ก็เว้าให้บ่ได้เนาะพี่น้อง ลางเทื่อถืกด่างสุดท้ายเขาก็สิมีลุ้นนิดหน่อยนึง
โอ้ย สดชื่นเนาะ แคมคลอง
สดชื่นได้ออกมากลางคลองพี่น้อง ออกมาคลอง บ่แม่นกลาง แถวแคมมันพี่น้อง
แคมตัวนี้ กลางคลองอยู่ประมาณพุ้น ยังออกกลางอยู่บ่
กลางบ่
จักมื้อพี่น้องก็สิเอา สิออกไปกินข้าวลอยลำพี่น้องเอ้ย กินข้าวในเฮือแล้วก็ลอยลำไปพี่น้อง คอย
อากาศดีๆ ก่อนเนาะ
บรรยากาศแบบมื้อที่ดีๆ ก่อนพี่น้อง อันนี้นะบ่ค่อยเซ็งออกอะ บ่ค่อยมานนะลางนี่นะ แต่ว่ามันได้ยกเบิ่ง มันมีปลาใหญ่เข้าไปจุลูจุลี
บ่มีลุ้นบ่
บ่คือตัวนี้นะ
บ่คือเนาะ มารอลุ้นกันตอนต่อไปพี่น้องเอ้ย น้อง ด่างนี่ก็มารอลุ้น ยังอีกสองด่างบาดนี้เนาะ ลุ้นไปนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ลุ้นนำกันพี่น้อง ว่าสิ
ถืกกับใคร
อาจจะเลี้ยวบ่เห็น
อาจจะหมานเด้อด่างนี่
หมานเด้อ
อาจจะถืกปลาค่าวปลาเคิงเลยพี่น้องเอ้ย ตัวเว้าอยากได้ ขอให้หมานพี่น้องเอ้ย
อันแรกอีสังอันนั้น อีสังอันนี้ อีสังก็มาซุกอันนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ จึกจึกพี่น้อง จวด บ่จวดบ่จาดแล้วพี่น้อง
เซเว่เนาะ
เออ ตอนนั้นบ่หมานแล้วพี่น้อง
หินทางถ่ายก็บ่มีอีกแล้ว
เออ
หินก็ไปเสียดุแท้
บ่จวดบ่จาดเลยพี่น้องเอ้ย
ลางมา ตามลางแล้วบ่มีหินนี่เนาะ บ่มีความตื่นเต้นให้พี่ให้น้องเบิ่งเลย ตอนนั้นก็ปวดแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ เซเว่แล้ว แต่เฮาผู้อยู่นี่เฮาก็ยังบ่ปวดเลย หินบ่มีมันก็คักแล้ว แต่เก่านะเฮาใส่แล้วมันก็ได้เด้ ยามมันก็ม่วน แย่นี่ได้ปลาเคิง 3 โล
เออ
มีปลาของตัวใหญ่นะ ปลาเคิงใหญ่นะ มีตัวหนึ่ง ตัวใหญ่มี 3 โล
เออ
แต่ละปีมันลางปีก็บ่มีได้ตัวใหญ่นะ ปีก่อนนะมีปลาเพี้ยนะ 5 โลตัวใหญ่
เออ เออ ปลาตัวนั้นแหละสุดยอดนะเนาะ ก้อยนะ เอ้า
ยอดเนาะ
ปลาเพี้ยเนาะ ก้อย เขาอาจสิบ่เข้า
อีกสองหลังพี่น้อง มาเบิ่งกันพี่น้อง อีกสองหลัง อีกสองหลัง สิเป็นจังไดพี่น้องเอ้ย สิมาเนี่ย
จะเขาเฮ็ดบ่ได้ซุ่มขายปลาเพี้ย คือว่าได้มื้อหนึ่งเป็น 4-5 โลคันนี้เขาเว้า
ขายนะ
เขาขายนะ
เขาเจ้ามาซื้อไปแล้ว
บ่ได้ พวกเฮือหั่นนะ
เออ
เฮ็ดให้เขายังเอาได้เขาใส่มองบ่รู้จังได
ได้อยู่ แต่แถวเฮานี่
เออ ย่านเขตอื่นเนาะ ปลาเพี้ยมันโลแพงเลยเนาะ โลละ 50 โลละ 150 เลยเนาะ
200 เออ เขาเจ้าขาย
อันตัวน้อยก็ตัวละ 80 เนาะ ขนาดตัวน้อยเด้อ ลุ้นนำกันพี่น้อง ด่างนี่ มาลุ้นนำกันอีก ลุ้นนำกันพี่น้อง ด่างสุดท้ายพี่น้อง ไปว่าของบาดนี่ อ้าว มันเอา
โอ้ พี่น้องเอ้ย
ลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง
น้อยๆ เนี่ย โยกพี่น้อง เรือมันขึ้น
ขึ้นอยู่บ่
แต่เก่าเป็นของเนาะพี่น้อง โอ้ย
คันของถือว่าปะเลยบ่ หรือว่าใด ปะเลยบ่ หรือว่าได้ลงเอาต่างหากอีก
เออ ถึงแล้ว
เออ ไคอยู่พี่น้อง
โอ้ โอ้
โอ้ หนักปลาบ่จักพี่น้อง เฮามาลุ้นนำกันพี่น้อง ปลาเพี้ยตัวละ 3 โลพอดี โอ้ คือพับคือพับได้พี่น้องเอ้ย ในหมอมานอกเพิ่นว่าให้สวะปลาสิบ่เพิ่นว่า สวะปลาบ่เพิ่นว่าหมอมานอกบ่
สวะปลาเลย
เพิ่นว่าปลามากินนี่เด้อ สิบ่เพิ่นว่านะ
เออ
เออ
ปลาของเพิ่นว่า
คันได้เนาะ
แต่มันส่งสิบ่คือเลยแหละ
ได้ตัวเดียวนี่บ่ ต้องมีคู่ตัวว่าเนาะ แต่เก่าว่าคือทรงหนักแต่พี่น้องจะว่าได้เนาะ มารอลุ้นกันเด้อพี่น้องเอ้ย ป่าโต
นี่นะ เออ
ถืกเนาะ
สองตัว
แน่ เบิ่งคือบ่มีได้กินนี่นะเนาะ
เออ ปลาน้อยพี่น้องเอ้ย
เออ น้อยก็อย่ามัน เพราะว่าแล้วดังสุดท้ายมันต้องได้พี่น้อง
ปลากดกับปลา
โอ้ ปลากดกับปลากด
เป้าบ่ ปลาเป้าบ่เนี่ย
เออ เด้อพี่น้อง ป่านนี้อยากจะเห็นผลเนาะ
เป็นเซเว่
ก็ใครกว่าบ่นั่นเนาะ
ใครก็บ่ถืก
ใครกว่าบ่ถืก คันบ่ถืก บ่ถืกจักโตนี่แฮงใจหายเลยเนาะ
แฮงแหละ คือกับคนติดตามรถเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ คันแม่นถืกอัน 10 หลังนี่คือสิโอเคอยู่เนาะ
เออ 10 หลังน่ะโอเคแล้วนี่
หรือว่าถืกจักเจ็ดหลังซะเนาะ ส่วนหลายมันบ่ได้มีเงี้ยงบ่ปลากดนี่
มีแหละ
แบบปลาดุกเนาะ แต่ว่าเนื้อมันสิแซ่บกว่าปลาดุกพี่น้อง
แซ่บเลย
แซ่บกว่าปลาดุก
จับยากเลยปลากดนี่
ส่วนหลายเฮาก็บ่ค่อยฮู้ปานใดดอกปลาคองพี่น้อง <laughs> ส่วนหลายเฮาก็สิจำเอาอยู่ตลาดพี่น้อง เห็นผ่านอยู่ตลาดแล้วถามแม่ค้าเพิ่นปลาหยังอันนี้ เฮาก็เลยจำได้ปลากด
มีเงี้ยงพี่น้องเอ้ย
ปลากด ปลาเพี้ย
เงี้ยงนี่ก็ห้อย เก็บบ่ให้เว้าเด้อพี่น้องเอ้ย
พี่น้องได้มาแล้วสองตัว ตัวที่สาม
คือสิแม่นปล่อย
ปลาเป้าบ่นี่ ฮะ
ปลาปลากระเป้านี่ปล่อย
ปล่อยบ่
บ่ได้กินนะ เลิกกินบ่
ไผก็บ่กล้ากินเนาะ
บ่กิน คือจังได
กินบ่กินเฮาก็ให้พี่น้องเบิ่งซะก่อน
ให้เพิ่นเบิ่งซะก่อน
แล้วก็มีคำอธิบายเป็นหยังจังบ่กิน เพราะว่ามันก็ต้องมีเหตุผลอยู่แล้วพี่น้องเนาะ ว่าปลาเป้านี่แบบปลาอนุรักษ์หรือจังไดเนาะ
แข้วเพิ่นแบบคนเด้
โอ้
กัดค่อยนี่หัวแป๊บโลด อะไรมันกัดบ่ มันจังว่าบ่ลงนี่
บ่ บ่ได้กัด บ่ได้กัด
เออ กัดได้ แข้วมันกัด กัด
ย่านเนาะ
ย่านได้
บ่ได้กินเด้อพี่น้องปลาเป้า เด้ เจ้าก็เอาหินเนี่ยไปตำเอา เออ
พูน เสียงบอกแข้วตับ
อ๋อ ตับ ตับรถเสียงแข้ว เพิ่นได้แต่สองตัวนี่แหละพี่น้อง ขับคนก็มาสองคน
นี่
โอเค บ่ได้มีเงี้ยงติเนาะ
ฮะ
บ่ได้มีเงี้ยงเนาะ
มีแต่แข้วเพิ่นเลยแหละ
โฟกัสที่แข้วมันพู้นแหละพี่น้อง ย่านแข้ว
แข้วแบบแข้วคนนะพี่น้อง
เออ แบบแข้วคนพี่น้องเอ้ย
เฮาบ่ค่อยจับดอกปลานี่ เฮาบ่จับ
ปลาเคิงพี่น้องนี่ ปลากด แล้วก็ปลาหยังก็นี่นะ
ใช่
ปลาขาวบ่
ปลาจอก
ปลาจอก อยู่ห้วยบ่นั้นบ่มีดอกพี่น้อง
มีบ่
ฮะ ปลาเป้าพี่น้อง
ปล่อยพี่น้อง ปลาเป้าพี่น้องเอ้ย
ปลาเป้า
มันบ่แดน เอาไปหนึ่ง สอง อุ้ย จุ๋ม
ปล่อยลงพี่น้องเอ้ย
ปล่อยลง
บ่ควรกินปลาเนี่ย อนุรักษ์ไว้เนาะ
รักไว้
มันคือแข้วคน โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย
แม่นแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องไอ้สีนนท์แหละพี่น้อง หรือว่าช่องบ่าวนันนำแหละพี่น้อง ก็ถึง สบายดีพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า